ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงดี 12 ราศีครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่ม ราศีต่อไปเป็นราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนะครับ ราศีกรกฎคือท่านที่เกิดแต่ 17 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมของทุกปี ส่วนลัคนานั้นเกิดตามคำนวณตามเวลาตกฟากหรือเวลาเกิดนะครับ ถ้าเกิดออกมา ได้เวลาที่ลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎก็ถือว่าเป็นชาวกรกฎนะครับ มาดูกันว่า ไตรมาสที่2นะครับดวงจะเป็นยังไงไตรมาสที่2ตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายน 2567 นะครับ มาดูกันว่าการงานการเงินความรักนะสุขภาพจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ เดือนเมษายนเนี่ยถือว่าการเงินดีมากนะครับ เดือนพฤษภาคม การงานอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับแต่การเงินนี่ กลางเมษาไปแล้วการเงินดีมากนะครับ เดือนพฤษภามิถุนายนนี่ถือว่าการงานการเงินความรักดีที่สุดนะครับสุดยอดมากครับ ไปดูรายละเอียดกันนะครับ มาดูดาวประจำตัว ชาวกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวนะครับอยู่พันธุของดวงเมืองและดวงโลกก็ทำให้ชาวกรกฎเป็นคนรักครอบครัวนะครับ มีความเป็นคุณแม่สูงนะครับมีความรักความห่วงใยคนในครอบครัวไปที่ไหนไกลบ้านก็มักจะคิดถึงลูกหลานบริวารนะหรือพ่อแม่นะครับ มาดู ดาวใหญ่นะครับนะเพราะดาวประจำตัวค่อนข้างจะเดินเร็วนะครับ2วันครึ่งต่อราศีนะครับ ไปดูดาวพฤหัสเป็นหลักก็แล้วกันนะครับในเดือนเมษายนดาวพฤหัสก็ยังเป็นราชาโชคนะครับอยู่เรือนกัมมะก็ทำให้การงานโดดเด่นนะ พอเข้าเดือนพฤษภาคมไปแล้วดาวพฤหัสก็ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับอยู่เรือนลาภะในสิงหเกณฑ์ก็แปลว่าโชคลาภรายได้จากนี้ไปก็จะดีมากจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ นะเป็นจังหวะที่ดีนะครับดาวพฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับ เป็นช่วงที่สู้แล้วรวยนะ อริเข้าลาภะนะครับแปลว่าสู้แล้วรวยสู้แล้วประสบความสำเร็จ ต้องต่อสู้ต้องแข่งขันนะยิ่งจะทำให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นยิ่งทำให้ฐานะการเงินโชคลาภรายได้ดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ต่อไปดูเรื่องการงานนะครับดูวัยเรียนก่อนนะครับวัยเรียนช่วง เมษานี่การเรียนก็ยังดีอยู่นะครับการเรียนโดดเด่นมากนะครับใครจะสอบหรือจะเรียนต่อหรือสอบเข้าเรียนต่อก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ พฤษภาไปแล้วดาวพฤหัสก็ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับก็ทำให้ชาวกรกฎวัยเรียนนะครับนักเรียนนักศึกษาก็โชคดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเรียนนะครับก็ยังโชคดีนะการเรียนก็ยังไปได้ดีนะครับ มาดูวัยทำงานนะครับ วัยทำงานในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับโดยภาพรวมเนี่ยนะครับการงานก็ยังดีอยู่นะครับการงานโดดเด่นมากนะครับยิ่งกลางเดือนเมษายนไปแล้วการงานยิ่งโดดเด่นนะครับเพราะมีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่เรือนกัมมะนะครับมาทับดาวพฤหัสราชาโชคดาวคู่มิตรใหญ่นะครับจะโชคดี มีเกณฑ์จะได้งานใหญ่เข้ามานะครับการงานจะประสบความสำเร็จ แต่ต้นเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากดาวการงานเข้ามรณะไปทับดาวเสาร์นะครับนะ พอ ตั้งแต่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาเนี่ยโดดเด่นมากนะครับดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดจรก็เรือนกัมมะนะครับ ชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นบางคน ที่รอนะผลการเรียนการสอบหรือสอบเข้าทำงานก็มีเกณฑ์จะได้งานใหญ่หรือใคร สมัคร งานไว้นะครับต้องการเปลี่ยนงานหรือต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีเกณฑ์จะสอบติดนะครับ มีโอกาสได้ตำแหน่งใหญ่โตด้วยนะครับ พอเข้าเดือนพฤษภาคมนะครับดาวพฤษภาคมงานก็ยังดีอยู่นะครับการงานก็ยังโดดเด่นนะครับจะมีงานเข้ามาไม่ว่าจะทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจติดต่ออะไรก็มักจะประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน จากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือบุคคลในครอบครัวนะครับช่วยให้ชาวกรกฎมีการงานเข้ามาเยอะนะครับ การงานโดดเด่นมากนะครับ เดือนมิถุนายนการงานก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ การงานก็ยังโดดเด่นจับงานอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ช่วยคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนเยอะนะครับช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับ พอ มาดูเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับดาวการงานเป็นเข้าเรือนกัมมะเป็นเกษตรด้วยนะครับดาวอังคารช่วงนี้การงานก็ยังมั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่วันที่2มิถุนายนถึง12กรกฎาคมนะครับ จะมีลูกน้องบริวารเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจการงานให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ ช่วงต้นเดือนในการเงินก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยนะครับ14 มีนาถึง 12 เมษายนเนี่ยนะครับดาวการเงินเข้ามรณะไปทับราหูกับดาวพุธเนี่ยนะครับก็เหมือน ถูก ราหูนะมี ดูดเงินไปนะครับก็ระวังถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับจากแก๊งมิจฉาชีพนะครับ ระวัง อย่าไปหลงเชื่อคนง่ายเดี๋ยวนี้แก๊งมิจฉาชีพมันเยอะมากนะครับไม่ว่าโฆษณาให้ลงทุนทาง Facebook นะทาง LINE มาทุกรูปแบบนะครับ พอเข้า กลางเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับการเงินโดดเด่นมากนะครับดาวการเงินเป็นมหาอุดนะครับแปลว่า ช่วงนี้ดาวการเงินเด่นที่สุดในรอบปีนะครับมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะจากการทำงานนะครับ บางคนก็มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาทำให้มีเงินเข้ามาเยอะนะครับ หรือบางคนได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะครับนะก็ทำให้มีเงินรายได้เพิ่มขึ้นมากทีเดียวนะครับ คนสามารถทำงานได้ 2-3 อย่างนะครับในช่วงเดือน กลางเมษายนไปแล้วการงานโดดเด่นมากนะครับชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นบางคนเจ้านายจะได้รับโปรโมทจากเจ้านายเนี่ยนะครับ ให้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นได้เงินมากขึ้นนะครับเงินเดือนมากขึ้น ชาวกรกฎจะได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานนะครับ บางคนได้เงินจากการเจรจาค้าขาย หรือได้เงินจากการเป็นตัวแทนนายหน้า หรือ จากการขายประกันชีวิตประกันวินาศภัยบางคนก็ขายอสังหาริมทรัพย์นะครับมีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามาเยอะนะครับ บางคนจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคชิงรางวัลหรือการต่อสู้แข่งขันหรือการประมูลงานใหญ่นะครับงานโปรเจกต์ใหญ่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนายนชาวกรกฎมีโชคลาภรายได้ดีมากนะครับดาวชุมนุมกันในเรือนลาภะถึง 5 ดวงนะครับ ถ้าดาวดวงใดดวงหนึ่งจรมาเป็นสียิ่งจะโชคดีเข้าไปใหญ่นะครับมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟุกๆจากการเสี่ยงโชคชิงรางวัล หรือการต่อสู้แข่งขันการประกวดประมูลงานต่างๆนะครับ อาชีพนักแสดงดารานักร้องและอาชีพค้าขายด้านอสังหาริมทรัพย์นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ จะได้รับทรัพย์รับโชคก้อนใหญ่นะครับ กลางมิถุนายนถึงกลางกรกฎาคมแนวโน้มการเงินเสียหายรายจ่ายเยอะช่วงนี้ต้องระมัดระวังการเงินนะครับ ไม่ควรเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันทุกชนิดนะครับ แต่ผู้ที่ทำงานด้านประกันชีวิตประกันวินาศภัยงานการรักษาพยาบาลหรืองานที่ปรึกษาต่างๆนะครับ จะทำเงินได้ดี ชาวกรกฎบางคนจะได้เงินมาแบบลับๆหรือได้เงินใต้โต๊ะนะครับ ดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ความรักของชาวกรกฎยังไม่ค่อยลงตัวนะครับเนื่องจากดาว เจ้าเรือนเสาร์เนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่เรือนมรณะนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมถึงปลายเมษายนเนี่ยนะครับ ดาว คนรักคู่ครองเนี่ยนะจรมาทับกับดาวศุกร์คู่ศัตรูไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์หรือดาวอังคารเนี่ยนะครับศุกร์กับเสาร์ อังคารกับเสาร์ทำให้ชีวิตรักยังมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับ บางคนคู่ครองเจ็บป่วยหรือมักจะมีเหตุให้ห่างไกลกันนะครับ ยังมีเรื่องตึงเครียดกันอยู่นะครับบางคนก็ละหองระแหงทะเลาะกันนะไม่เข้าใจกัน พฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยครับชาวกรกฎจะมีความรักที่ดีขึ้นแต่ก็ให้ระวังเรื่องคำพูดคำจานะครับจะทำให้เกิด ขัดข้องหมองใจกันนะครับ ใครที่มีคู่ที่อายุมากนะครับหรือสูงวัยเนี่ยนะครับก็ขอให้ดูสุขภาพของคู่ด้วยนะครับแนวโน้มคู่ครอง จะเจ็บป่วยนะครับ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับในเดือนเมษายนต้องระวัง เรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยนะครับ พฤษภาคมถึงมิถุนายนเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงปลอดภัยนะครับดาวพฤหัสจรเข้าลาภะ เป็น 11 กับลัคนาได้สิงหเกณฑ์นะครับ ดาวพฤหัสประธานสุประเคราะห์เนี่ยนะครับช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยให้ ชาวกรกฎแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ สนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการเชิญเข้าไปติดตามรายการทุบโต๊ะโหรทางสถานีวิทยุ FM 97 นะครับหรือ Facebook Live FM 97 นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับคิวของผมปกติก็ทำวันจันทร์นะครับแต่บางทีก็จัด 2-3 วันนะครับ แล้วก็อาทิตย์ถัดไปถ้าจัดเยอะแล้วอาทิตย์ถัดไปก็จะไม่ได้จัดนะครับ เบอร์โทรสถานีนะครับ 026918437 026918437 นะครับ ดูดวง แบบรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดรู้ดวงกำเนิดดาวกำเนิดเนี่ยนะครับก็จะทำให้ดูถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าดูจาก YouTube นะครับ ฟังจาก YouTube นี่ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับเนื่องจากเป็นภาพรวมนะไม่ได้เป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นความถูกต้องแม่นยำก็ไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะตรงประมาณสัก 60-70% นะครับ บางคนก็ตรงบางคนอาจจะไม่ตรงนะครับ หรือต้องการดูดวงส่วนตัว ตอนนี้ยังลดครึ่งราคานะครับลดครึ่งราคา หรือยังต้องการดูฟรีกับอาจารย์ณัฐการก็ยังมี option ที่2ให้นะครับใครมีประกัน มีทรัพย์สินมาประกันกับอาจารย์นะครับประกัน รถประกันบ้านนะครับประกัน2บวก3บวกประกัน อุบัติเหตุและสุขภาพหรือประกันขนส่งสินค้านะครับประกันทุกชนิดพูดง่ายๆนะครับประกันก่อสร้างประกันขนส่งสินค้านะครับ ก็สามารถติดต่ออาจารย์ณัฐการเข้ามาได้นะครับจองคิวดูดวงที่ Line นะครับขึ้นต้นด้วย at sign นะครับ at sign nat astro นะครับขึ้นต้นด้วย at sign nat astro นะครับ NATASTRO หรือเบอร์โทร 0846472929 นะครับ 0846472929 เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่อย่างมีความสุขนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ